ทางมอหสที่ท้ำนำเลี้ยนแล้นก่อนบุ้่าว์ามาลิ้นออกนี่คือแต่บุซาวได้เดินทางไปก่อนแนะล้วเลื่มถ่ายมีเป็นมือกองนะพุ่นไปแล้ว <laughs> ทางนั้นก็เป็นเส้นทางที่เราไปท้ำนำเลี้ยนเนาะโอ้ผูกผาปลาไม้นี่ใหญ่เติบ อตอนนี้ก็ได้เดินทางมาฮอดที่อ่าหน้าถ้ำน้ำเลียนแตนตอนนี้ถ้ำน้ำเลียนอยู่เมืองหุน่นแควงลมใส่นะมานน้เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะไปเข้าไปในถ้ำฟักเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันเนาะเห็ <c oughs> นผู้สาวนางนั้นผู้สาวนางท่าแล้ว <c oughs> <c oughs> นี่ก็เป็นผู้สาวเนาะอยู่บ้านน้ำเลียนมานน้อันนี้จะเป็นอัน เป็นไก้์นำเที่ยวนะผู้สาวเป็นไกด์นำเที่ยววันนี้ให้ผู้สาวพาพาไปเที่ยวนะมันเนี่ผู้สาวนะฮักไล่เนาะจะพาเพื่อนๆสำรวจอยู่นหน้าทัพเนี่ยก็เนาะก่อนจะเข้าไปเนี่ยสำรวจไปสำรวจมาก่็เห็นผู้สาวงามๆนั่งอนู่เนาะ จูนน่ะเนี่ยจนปลาเนี่ยมาแล้วนะผู้สาวมาเติมคนหนึ่งล้วมียุงไร่นะเพื่อนแถวานี้เนี่ยไมั <c oughs> น่กี้ก็ให้ผู้สาวพาไปลิ้นเราเมื่อเนี่ยเ <c oughs> บิ่งการแต่งตัวมื่อเนี่ย ใส่สุดใส่สุดส<อ>ุดท่านมาเลยไปเลยใส่สุดกรรมกรเนาะเป็นผู้เบากรรมกรมาเนี่ยให้ผู้ทาบพ,พาไปเล่นมาเอาชีวิตรอดแต่มาเนี่ยเดี๋ยวอาหารการกินมาเนี่ยก็มีแต่น้ำดื่มทุกน้นอยทุกเดียวเนาะมาเอาชีวิตรอดนำผู้ทาบมาเนี่ยนะมากันสี่คนเนาะนเดี๋ยวผู้ทาบใจฮอนพาเข้าไปแล้วเดี๋ยวนี้ <c oughs> ตรงนี้ก็ลืม <c oughs> เดินทางเข้าไปแล้วครับเพื่อน บรรยากาศทั้งในมืดอไหรเนาะบดเอวไปใช่ไหมอดี๋ยวนี้จะเป็นสั้นัาลักเนาะเดี๋ยวนี้บงทา้งในเนาะอันนี้ที่เป็นทางที่ว่าเข้าไปบนนี้เส้นทางน้อยๆเข้าไปก้อนต้องมีกล้องก่อนเข้าไปก้อนบดเอ่ะเดี๋ยวจะคล้องซองที่เข้าไปก่อนน่ะเดี๋ยวนี้ ทางน้อยๆเนาะเดีย๋ยวจะมีแยกขั้ววันนี้แล้วก่อนแยกซ้ายแยกท้ายพวกเซาเข้ามาบัดน,นี้วันนี้มาเพื่อนๆมาปะจนไผ่แล้วบัดนี้อย่างผู้เฒ่าอะไนขี้ยานบวกกาเ <l acht> ข้ามาเฮ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามาแล้ว <l acht> ไปบัดนี้นะโอ้ <l acht> เป็นหทางน้อยๆแลนะ้ว มาแล้วครับตอนนี <th> <discussion> <th ang in the noon> ้เพื่อนๆก็เออฟ้าพวกกำลั้งดีนี่คือบรรยากาศภายในถ้ำนะเพื่อนๆพื่อนคือมีลมเนาะโอ้ยเ้ยลมมาเต้นเต้นนเกาะเอาเกียวเข้ามาเกียวเกียวผู้บ่าวบุกกาเข้ามามาในตายเข้ามาเข้ามามีลมนะทั้งหลายนี่อยู่ในถ้ำมีลม ให้ทายเบิ่งบนนี้ก่อนนะน,นี่จะเป็นน้ำซึมๆเลยเนานะเย็นเนาะบนนี้โอ้เล็กไร่บนนี้สองท่านเป็นเล็กไร่ได้เนะี่ยเสร็จรโอ้มาพามึงเห็นงามไร่บนนี้เป็นน้ำซาะแล้เนาะมันเลื่อมเลยบนนี้งามไรยผู้สาวกำงามนะผู้สาวพามานี้กว่า นี่อันนี้ก็จะเป็นไม่เห็นนแก้วเอาคนหนึงหายตัวไปแล้วมีน้ำซึมัานี้เนาะเดี๋ยวเดินทางเข้าไปตึ๊นิดนึงอื้มเส้นทาง วัวน้อยเทน้อยมาผู้เศราตัวน้อยเข้าไปได้แล้วเนาะไปรึเปล่าล่บพาไปเออเออตัวแคบนี่แคบมากอ้าไปบันไดที่ไนได้อ่ะคุณไปฮอดูคุณสบายค่ะอ๊อมีทางอ๊กบเหรอกับมาทางเก่าเนี่ย ท um, um, ี่เขาไปไรนี่เป็นตายานไหมพ่อเจ้าเคยมาไล่เธอละที่เขียนชิล่งทางคบุนลงเต้ มาี่ตองระวังเนาะเดี๋ยวหัวจิต่ำหมดนี่เนาะต้องค่อยๆเดินไปทางไปไล่เส้นน้อเนาะมีน้ำยดนะพาเพื่อนนี่ยดน้ำเรือเปื่อยละม <laughs> ี่ยดน้ำไล่เลยวะมี เริ่มเข้ามาในก็เริ่มกลวงล้วนบนนี้ก็มีทางไปตึมโอ้ทางตันบนนี้อุ้ยตายมันนี่กัดที่ปกัดอ่ะมีเกียวนอนเพ่อนโอ้ลมมาทางนี้เนาะบนนี้มีลม ทางตันสุดตตงนี้แล้วเนาะมีตุ่นเดียวเนาะเกียบ้าไร่บัเห็นดีบรเจีบรไป้่ายเลยมืดไกลเนาะบัโดะเป็นตระยาในเกียรเนี่ยอืม เปนเลมเที่ยวนอกเป็นตยาเลยเดี๋ยวให้เพื่อนๆเบ่งหยดน้ำเลยก่อนเนาะหยดน้ำบ็ไลนนะเปดอไปสร้ามนมันนี่อ้วันนี้คืองานเลย นฝนตกหนักน้ำบ่ท่วมหมดเที่ยวนี่ท่วมท่วมอ่ะของทำยู่นี่บ่ท่วมออกทักทำเนาะโอ้โหนี่บังงามนี่ที่มาเที่ยวนี้คือมีน้ำซึมได้หรือ่บ่นี่เย็นเนาะเที่ยวนี้

Ngồi thì... <laughs> à, à. à, ừ. là gì? Sinh thang nói cứ Anh sẽ thang thì là mà một kia nữa Điều tập phải sẽ mà thằng này bận đi nè Kêu mừng mặt hai của gì bà Bữa đây khóc con chắc nói chưa Bố mình nữa, cuồng lại rồi này rồi này เาไปส่มาเรืองนี้ก <c ười> ่อนบึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงไปเบิ่งข้างล่างมันมีอีหยังอยู่ในนี้เนาะมันบุ๋งยังมุดอย่างเงอ้ยเปิดคาราทซกดีสิ เปิดยังไงผู้เศ้าหลอนเมื่อยตอนนี้ก็ได้ออกมาจากนอกถ้ำแล้วตอนนี้ผู้เศร้ายังนั่งพักผ่อนเคื่องเปืี่ยนบึงบึงทุกเสื้อ ไนอนเคืองขี้ินมาจมาไดเกี่ยวปืนได้ปุ่นี้กปุ่นนี้ <c oughs> <c oughs> คิดไปลเ,เปลได้เหรอปืนได้ปุนี้เเกียวนากาตอนนี้ก็เย็นไร้น้เหงื่อจนอ้อมาเี้ยเ <c oughs> ย็นจนเหงื่อเย็นจนเหงื่ออ้อม <c oughs> นางไก่ผู้สาว่ต้องเธอกีมองกันเฮ็คือมืออไทยมเพลงนะเาลืมบอกนะนี้จะเป็นผู้สาว่ว่า ใช่เอ็นบีเพลงผู้สาวเวบหอยจ้ะเพลงที่แล้วเนาะเอาลงนะแล้วก็วันนี้ผู้สาวได้พามาเล่นทำอยู่บ้านน้ำเลี้ยงเหมือนชดชื่นมากันซี่คนแต่บ้านน้ำเลี้ยงไม่ได้ทุกในน้อยทุกเดียวเลยเก็บระดับลมตอนนี้ก็กำลัง จะกลับแล้ตอนนี้้าวส่วนกลับบ,บ้านแลตอนนี้้ารถอไจะกลับลตอนนี้เบิ้งเบิ้งผู้สาวรถึ้น <c oughs> <c oughs> ปาา้าทูไปอ่ะน้าดาูเรียแร้อครับเพื่อนการประจิดไทยอขึ้นบ่อแล้วครับเนี่ยเพืเ่อนนิดนดนิดนิแต่ค่อยๆแต่เราตายแล้วนี่เลยเอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะเพื่อนๆเบิ่งคลิปนี้เดียวถ้าว่ามากก็อย่าลืมกดไลค์ในเรื่องเพื่อเป็นกำลังใจเนาะแล้วลก็อย่าลืมกด ติดตามเจรอ,อยญาภาูพัดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะเดีเ๋ยวมันนี้ก็เดี๋ยวข้ข้อตัวกลับบ้านกันเด้อเดี๋ยวจะไม่คลิปต่อไปเนาะ